นี่คือปากกาก่อนที่เราจะเขียนนะ ถ้าเราเขียนเลยเนี่ยมันไม่ติดหรอกครับท่านผู้ชมนะ มันไม่ติดหรอกนะครับ สวัสดีครับท่องเที่ยวพาเพลินของเราวันนี้นะครับผมเราจะมาทำอะไรกันนะครับ นี่ครับผมเราจะมาเขียนยางรถนะครับด้วยปากกานะครับ เขียนยางรถนะครับผมของผมใช้ยี่ห้อ Unipen นะครับผมอันนี้ก็คือซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ ยี่ห้อนี้เลย โอเคครับยางรถยนต์นะครับของเดิมนะจากโรงงานนะครับก็คือเนี่ย สีจะเป็นแบบนี้ไม่มีสีนะครับจะเป็นสีดำล้วนนะครับผมเป็นสีดำล้วนเลยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับก็คือสำหรับผมนะผมก็จะใช้นี่ครับสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับฉีดเพื่อทำความสะอาดนะครับผมคือบางท่านอาจจะใช้น้ำเปล่าหรือชุบผ้าก็ได้นะแต่สำหรับผมผมเลือกใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ดีกว่านะครับเพราะ ผมมองว่ามันแบบทำความสะอาดได้ล้ำลึกกว่านะได้แบบเนียนแล้วก็แบบละเอียดกว่านะครับผมนี่ประมาณนี้นะนี่ นะครับทำความสะอาดหน้าพื้นผิว ส่วนของเดิมนะครับของเดิมถ้ามันรู้สึกว่าเริ่มซีดนะครับผมเริ่มซีดหรือรู้สึกว่าเริ่มแบบว่า สีไม่ค่อยขาวแล้วนะครับผม เราก็ไม่ยากครับเหมือนเดิมครับใช้แอลกอฮอล์สเปรย์นะครับ ฉีดไปเลยนะครับฉีดฉีดฉีดทำความสะอาดนะครับฉีด แล้วก็ใช้ผ้านะครับผ้าแห้งเนี่ยนะครับเช็ดนะครับนี่ นะครับผม ก่อนทำความสะอาด นะครับมันก็จะเริ่มขาวขึ้นนะมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผมขจัดคราบนะมันก็เริ่มขาวแล้วแต่ก็ยังไม่ประทับใจนะคือนี่คือมันเป็นรอยเก่าของมันนะครับผมก็คือเราต้องการที่จะซ้ำมันนะเราต้องการที่จะซ้ำมันนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เรา ใช้มันแล้วอ่ะ มันจะเข้มข้นแค่ไหนนะครับเดี๋ยวรอดูกัน ต่อไปครับเราก็ลงมือเขียนเลยกันดีกว่า นี่ครับเราก็ค่อยๆเขียนไปนะครับ ซ้ำจากรอยเดิมนะครับครับซ้ำจากรอยเดิม หลังจากที่เราเช็ดแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะครับ เราก็ต้อง เช็ดให้สะอาดครับ แล้วก็ค่อยๆเขียนนะครับผม นี่ครับมาดูชิ้นงานเราใกล้ๆนะครับดูไกลๆมันอาจจะแบบดูเนียนนะแต่พอมาดูใกล้ๆนะหลังจากที่รอบแรกผ่านไปนะครับเรายังจะเห็นว่ายังจะมีรอยด่างๆนิดนึงนะครับอันนี้เราก็ควรที่จะซ้ำมันนะรอให้มันแห้งสนิท แล้วเราก็ซ้ำมันนะครับ เก็บรายละเอียดครั้งสุดท้ายนะครับก่อน ก่อนออกไปขับขี่นะครับนี่ฮะแล้วก็เขียนไปนะครับ2 รอบ 3 รอบแล้วแต่เราครับถ้าเรามีเวลาเรายิ่งย้ำมากมันก็ยิ่งดีนะครับผมมันก็จะยิ่งติดทนนานขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่ารอบแรกนะมันยากนะที่ว่า สีอ่ะมันจะลงนะครับ เราก็ มาตามเก็บชิ้นงานเอานะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงครับถ้าเราต้องการความเนียบนะ ใช้เวลานิดนึงครับ ท่านใดที่ว่างๆนะครับก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับ ค่อยๆทำนะครับอย่างตัวเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยมันด่างนะครับรอบแรกมันไม่ลงเราก็ซ้ำนะครับรอบสอง ค่อยๆเขียนนะครับ ขึ้นอยู่กับความนิ่งของมือเราด้วยนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ยังมือใหม่อยู่นะก็แนะนำให้มีแอลกอฮอล์ด้วยก็ดีครับเผื่อมันออกนอกเส้นนะเราจะได้เอาแอลกอฮอล์นะครับเช็ดกับผ้าแล้วก็ฉีดนะครับนะซ้ำต่อนะครับ อีกสัก ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับมันรู้สึกว่ามันด่างๆนะครับรอบแรกมันไม่ลง อุ้ยเลยมาหน่อย รอบสองเราก็ไม่รู้สึกความรู้สึกจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะว่ารอบแรกนะเราได้เขียนไปแล้วรอบสองเราก็แค่ซ้ำนะครับ เก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ให้ชิ้นงานดูสวย ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับนี่ครับ สำหรับปากกานะครับปากกาเขียนล้อยางนะครับอันนี้เราใช้กับแม็กเดิมนะใช้กับแม็กเดิมซึ่งยางเดิมของผม <coughs> ตัวหนังสือมันจะขึ้นดำแบบนี้นะครับไอตัวนี้เราไม่เขียนเราจะเอาแค่นะครับยี่ห้อแล้วก็นะครับ กับประเภทของยางนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับรถ Prerunner คันนี้ครับชุดแต่ง Forteza รอบคันนะครับผม ก็ ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับส่วน รถของเรานั้นก็เดี๋ยวจะทยอย แต่งเพิ่มขึ้นนะครับทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับก็งบน้อยก็ ค่อยๆดุดทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย